สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Rangers ซีซั่นที่ สี่ นะคะ กับการอัปเดตใหม่ทันทันแทนทันทันแทนทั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 น New Update นี่เลย Welcome to the Infinite Tower นะคะ A Defense Mode with New Strategy นะ ก็เหมือนจะเป็นด่านใหม่เพิ่มเข้ามานะคะ มีทั้งช่วยเหลือ แล้วก็เป็นบอส stage ด้วยนะ เออ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าที่มันอัปเดตใหม่มีอะไรกันบ้างจ้า ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปของ Kukku นะคะ ก็ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วย แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้ด้วยนะจ๊ะ โอ้ อะไรอะ gift box ใน gift box มีอะไรสักอย่างนะคะ แล้วก็อ๋อนี่มันเปลี่ยนหน้าตา มีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงตรงนี้ขึ้นมา วันนี้นี่ทำไมของเยอะอย่างนี้ล่ะ <laughs> ทำไมของเต็มเลย ดีจังเลยนะคะ เยี่ยมไปเลย เฮ้ย นี่ไง มีกาชาอยู่ดีๆ เพราะฉะนั้น วันนี้อยู่ในช่วง Triple Odds ซะด้วย ไม่ได้ต้องกด <laughs> มีกาชาต้องกดนะคะ เรามีตั๋ว มีโอกาสได้สองตัวนี้ใช่ไหม ดูซิว่าโอกาสนี่จะเป็นยังไงบ้างสำหรับโอกาสคูณสามใน Line Rangers ซึ่งไม่ได้มีผลต่อชีวิตเลย กดฉลองไป จัดไป เอาตัวอะไรดีอะมูนดีป่ะ ได้มูน อุ้ย โห อะไรเนี่ย <laughs> ตัวเก่าแบบเก่ากึกเจ็ดดาว น้องแกะ อีกรอบ เนี่ยไม่เคยจะกดได้เลยดีๆเลยอ่ะ ไอ้ไอ้ตั๋วเนี่ย ของฟรีก็งี้แหละเนาะ เซ็งจุงเบย เฮ้ย ได้มูนแปดดาวมาจ้า ดีจังเลย ดีนะยังไม่ได้กดอัพตัวนั้น ไหนอะ stage ใหม่อยู่ตรงไหน โอ้ยนี่ไง stage ใหม่อยู่ตรงนี้นะคะ ลากมาทางขวา ลากมาทางขวาจะเจอ Infinite Tower แล้วก็เข้า Infinite Tower กัน This can't be happening อ้าวยังไม่ทันอ่านเลยอะไรวะ เขาบอกว่าโดนขังอยู่ใน tower นะฮะ ขังเหล่าแซลลี่ไว้ใน tower ซึ่งมันสูงเสียดฟ้าเลย ให้เราไปช่วยแซลลี่ทั้งหลายแหละ แต่ดูนางนี่ เออดูชิลมาก <laughs> อันนี้ล้อมวงนั่งเล่นไพ่หรือเปล่า นี่แบบป๊อกแปด อย่างเงี้ย ตัวนี้แบบ ป๊อกแปดสองแดงจ่ายมาจ่ายมาอย่างเงี้ย อีนี่กำลังแบบเอนหลังพิงกายแล้วก็เล่น Facebook อย่างสนุกสนาน ส่วนอีตัวนี้หลับไปแล้ว ส่วนเจลลี่ตัวนี้ดูปากแก้มตุ๋ยมาก คือกำลังกินอะไรสักอย่าง ซึ่งแบบดูนาง enjoy กับการที่โดนล็อกไว้ใน tower มากๆค่ะ นี่มันอยากให้ตูไปช่วยจริงปะเนี่ย เขาบอกว่าไพมอนเนี่ยขังชาวเมือง Yellow Planet นะคะ เอาไว้ที่ Infinity Tower นะคะ แล้วก็เราเนี่ยต้องไปช่วยทุกคนออกจากไพมอนให้ได้ โอเค เขาบอกว่าให้เราคลิกที่แต่ละชั้นนะคะ แล้วเราก็จะเจอ mission นะคะ แล้วถามว่าเราพร้อมที่จะช่วยเหลือชาวเมืองแล้วหรือยัง พร้อมสิ ลุยเลย อ้าว เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้คือชั้นที่หนึ่งใช่ไหมคะ ชั้นที่หนึ่ง Rescue Stage นะคะ เป็นช่วยเหลือชาวเมือง Yellow Planet นั่นเองนะคะ นี่ โอ้ยดูสวยงาม และดูสวยงาม นานๆ Line Ranger จะอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ <laughs> โอเค reward ได้ หนึ่งหมื่น coin เท่านั้นเองทำไมมันน้อยจังอะ ลุย เอ่อ using team เหรอ ทีมไหนดีอะ ทีมนี้แล้วกัน และนี่คืออะไรอะ Power up increase your ranger เอ ที เค ก็เป็นการเพิ่มพลังโจมตีของ Ranger เรานะคะ ส่วนอันนี้ก็เพิ่มพลังป้องกัน ส่วนอันนี้เป็น เพิ่ม max mineral ก็คือเพิ่มแร่นั่นเองนะคะ ส่วนตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้เพิ่ม ค่าสูงสุดของแร่ ส่วนตัวนี้เนี่ย อันสุดท้ายเนี่ยเป็นเพิ่มอัตรา อัตราในการเพิ่มขึ้นของแร่นะคะ ว่าเร็วแค่ไหน เดี๋ยวเราติ๊กไปหมดเลย ปึ๊ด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  โอเค แล้วเราก็เลือกทีมนะคะ ลุยฮะ ลุยฮะ อุ้ย ใช้ไอ้นี่เหรอ มีหน้าล่ะ มีหน้าล่ะถึงให้ ถึงให้ขนนกสีรุ้งมา เพราะว่าจะเล่นอันนี้ต้องใช้ขนนกสีรุ้งค่ะ ป๊าโท เขาบอกว่า เอ่อ ตัว พวกศัตรูนะคะ จะ ปรากฏขึ้น ในแถวแล้วเราก็ต้องคอยช่วยนะคะ อ๋อ เราต้องปล่อย ranger ออกมาตามลาย โอเค ไปลองสิ ตอนแรกต้องเลือกลายก่อน mission หนึ่ง อ้าว ยังไม่ทัน เอาใครดี ใครดี เอาผิดผิดผิด อันนี้ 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 โอเค อันนี้ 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 เอาก็เลือกแบบนี้ อีกคนละกัน โอ้ ก็แบบ เราก็ต้องเลือกลายนะคะ เลือกเลือกลายที่เราจะให้ ranger อ๋อ ถ้า ranger เราวิ่งไปถึงเส้นชัยก็คือจะ rescue ได้นั่นเอง rescue successful ดูน่ารักมาก ไอ้นี่ก็บอกว่าขอบคุณนะที่ช่วยเหลือพวกฉัน แล้วโซ่ตรวนก็หลุดออกดูแบบ happy มาก โอเค น่ารักเชียว อืม ได้โบนัสด้วยเป็นเงิน หนึ่งหมื่น coin นี่ได้ โอ้โห ดูดูไฮโซมากแต่แค่ หนึ่งหมื่น โอเค ผ่านชั้นที่หนึ่งมาแล้ว ไปดูชั้นที่สองกันครับ <laughs> ชั้นที่สองได้เพิ่มมันอีก หนึ่งพัน ปะโท มีกี่ชั้นเนี่ย โอ้โห Infinite Tower Infinite แปลว่าไม่มีที่สิ้นสุด อ้าว มีสุดนี่หว่า สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ มีห้าสิบชั้น ชั้นที่ห้าสิบคือ คือกบแดงแปดดาว แล้วคือหนึ่งชั้นก็ใช้หนึ่ง หนึ่งขนนกอะเหรอ หู ไง งานเสียตังก็มา ป่ะ ไปดูกัน โอเค ไหนกดเพื่อน อ้าว แล้วออกช่องไหนเนี่ย อ๋อ ก็ออกช่องที่เรากดไปนะคะ โอเค เราอยากให้เพื่อนเราไปช่องไหนก็ ก็ไปช่องนั้น อ้าว แต่เพื่อนเราวิ่งเข้าเนี่ย ไม่มีผลใช่ไหม เพื่อนเราวิ่งเข้าไม่มีผลใช่ปะ ต้องเป็นเราวิ่งเข้าใช่ปะ หรือว่าต้องรอจนหมด เราวิ่งเข้าไปแล้วนะ เมื่อกี้ไม่เห็นได้อะไรเลย แสดงว่าต้องรอให้ ต้องรอให้ไอ้นี่หมด รอให้ตัวศัตรูมันหมดหรือเปล่า อ๋อ ต้องช่วยให้หมด นี่ไงเพิ่งหกเอง อ่า รู้แล้ว นี่นี่นี่ มี เอา เอา กด กด โอเค นางมี นี่นี่นี่ เห็นนี่หรือเปล่า เห็นนี่หรือเปล่า อ่า นางมีแบบโดนลากมาอยู่ข้างหลัง แล้วเราก็ต้องคอยช่วย นี่ไง นางมีนักโทษ ลากนักโทษมาอยู่นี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 ่ <laughs> ตัวเล็กจัดมองไม่เห็น มีนักโทษลากมา ฉันต้องคอยช่วย พอนักโทษครบแล้วนะคะ นักโทษครบแล้วเนี่ย ถ้าเราเข้าเส้นชัยก็จะถือว่าช่วยเหลือสำเร็จ โอเค โอเค เข้าใจไม่ยาก เล่นต่อเนื่อง อุ้ย ชั้นที่สามค่ะ ยังอยู่ในช่วง rescue ช่วยเหลือกันต่อไป โห แต่ใช้ขนนกสีรุ้งอะประเด็น อันนี้ต้องทำยังไง เขาบอกว่าชาวเมือง Yellow Planet เนี่ยจะถูกล็อกอยู่ในกรงนะคะ ให้เราโจมตีกรงเพื่อปล่อยเขาออกมานะคะ ต้องช่วยเขาในเวลาที่กำหนดด้วย โอเค โอเค ช่วยสิบคน จัดไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 หูหูอะไรวิ่งมาเร็วมาก เมื่อกี้คืออะไรวิ่งมาแบบหืมแล้วก็ไม่ได้เอาเพื่อนมาด้วยนะประเด็นอะ วิ่งมาเร็วไปปะ โอ้โห ปกติลายเดียวก็เวียนหัวแล้วนี่มาสามลาย เอาเข้าไป เอาครบแล้วนี่ <laughs> แค่นี้เหรอ โอเค เราผ่านด่านที่สามมาแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ด่านที่สี่ เมื่อกี้มีความค้างเล็กน้อย สงสัยจะระบบยังไม่เสถียรหรือเปล่า <laughs> นะ มาต่อดีกว่านะคะ ด่านที่สี่แล้ว แล้วก็อันนี้เหมือนเดิม โดนล็อกอยู่ในกรง เป็นนกน้อยในกรงทอง แล้วเราก็ต้องไปช่วยเหลือนะคะ จัดไป ก็เปลี่ยนทีมได้ ปึ๊บปึ๊บ อาจจะเอาตัวไปหลายๆตัวเลย safe safe เอ๊ะ ถ้าเรากด auto มันจะสุ่มยังไงอะ เดี๋ยวเราลองกด auto ไหม อยากรู้ว่ามันจะสุ่ม สุ่มเลนยังไง <laughs> มีตั้งสามเลน สุ่มยังไง ดูสิ โอเค มาถึงด่านที่ห้าแล้ว ด่านนี้ได้หนึ่งหมื่นสี่พัน ทอง <laughs> ได้น้อยเหลือเกิน ไหนลอง เอ่อ อะไรเนี่ย โอเค ออโต้สิ อ๋อ เราต้องกดเลนก่อน โอ้ย ไม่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  <laughs> มีความยาก คือเราต้องกดเลน พอเรากดเลนแล้วอะ ก็แค่ มันก็แค่ปล่อยตัวออกไปตามเลนเฉยๆเอง ซึ่งแบบ เออ นี่ auto หรืออะไร <laughs> อย่างนี้ไม่ได้เรียก auto แล้วปะ อันนี้ก็เป็นการช่วยเหลือชาวเมืองแซลลี่ Yellow Planet นะคะ มีบอกอยู่ตรงนี้นะว่าช่วยไปกี่คนแล้ว แล้วก็เมื่อเราช่วยได้ปุ๊บ นางก็จะร่าเริง เดี๋ยวดูข้างบน เดี๋ยวดูข้างบน เดี๋ยวให้ ดูความร่าเริงของนาง วิ่ง <laughs> มีความร่าเริงมากๆ โอเค ผ่านชั้นที่ห้าไปแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ชั้นที่หกแล้ว ลุยเลย ไหนล่ะ ปล่อยไปอย่างละอันเลยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆ นี่นางยังออกมายังไม่ทันเห็นเลยนะเนี่ย อ๋อ มันยาวไปอีกนี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วไปป่ะ เร็วไปป่ะ โอ้โห โอ้โห เมื่อกี้มีอาการตกใจ ตกใจเล็กน้อย อย่างนี้เราควรจะปล่อยออกไปแบบทยอยปล่อยอ่ะ เออ วิ่งมาแบบ อย่างกับวิ่งสี่คูณร้อย จริงๆนะ เอาจริงๆเนี่ยอาจจะต้องเอาตัวที่แบบ ต้องเอาตัวที่ เอาตัวที่ใช้ผลึกน้อยๆมา น่าจะ work กว่า ดูท่าทางแล้วอะนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างล่าง ข้างล่าง วิ เฮ้ย เมื่อกี้ข้างล่างโดนอะไรไปอะรู้สึกเราจะกดไม่ทันใช่ปะ มาถึงชั้นที่เจ็ดแล้วค่ะ ได้เงิน หมื่นหกพัน ขนนก สีรุ้งกับ หนึ่งหมื่นหกพัน นี่ไม่ได้คุ้ม ไม่ได้มีความคุ้มเลย โอเค ข้างบนจะครบละ จะหมดละ จัดไป เรียบร้อย ด่านที่แปดนะคะ ชั้นที่แปดนี่ได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยข้างบน ข้างบน ข้างบน เกิดอะไรขึ้นข้างบน ข้างบนเกิด เกิดอาการแบบตกใจเล็กน้อย ตกใจเล็กน้อย เนาะ มันต้องเอาตัวที่แบบ ต้องเอาตัวที่ <laughs> ใช้ อาจจะต้องจัดทีมที่แบบลดแร่ เออ ลด ลดแร่ซะหน่อย แล้วก็เอามาใช้กับพวกด่านนี้โดยเฉพาะนะคะ ชั้นที่เก้าได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน ทอง ไหนๆก็เอาเพื่อนมาแล้วใช้ซะหน่อย เอาไปให้หมด เอาไปเยอะๆ ไปฮะ ไปเรื่อยๆฮะ นี่มันตัว monster เมื่อชาติที่แล้วปะ นี่คิดไม่ออกใช่ไหม ก็เลยเอา monster เก่าๆมาใช้ <laughs> เอา monster เก่าๆมาใช้นะ มันต้องคอยกดหล่อเลี้ยงให้ทุกเลนมีมีตัว monster มีตัวตัว ranger ตลอดเวลา ไม่งั้นเดี๋ยววิ่งมาแบบปื๊ด แล้วเข้าเส้นไปเลยแพ้เลย ไม่คุ้มกันนะ ใช้ตั้งขนนกสีลุ้งอันหนึ่งเนี่ย ด่านที่สิบได้เป็นตั๋วนะคะ ได้เป็นตั๋ว นี่ได้เป็นตั๋ว เขาบอกว่าบอสเนี่ยจะเกิดขึ้นแล้วก็เราจะทำเราจะได้รางวัลมากขึ้นนะคะ ถ้าสมมุติว่าฆ่าได้ แล้วก็บอสเนี่ยสามารถเปลี่ยนเลนได้ โอเค บอสเปลี่ยนเลนได้ มีความโกง <laughs> สมกับเป็นบอสจริงๆ อ้าว เดี๋ยว <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยตายแล้วเหรอ บอส defeat นะคะฆ่าบอสเรียบร้อย เรียบร้อยได้กาชา ticket มาหนึ่งอัน ด่านที่สิบเอ็ดกลับมาเป็นได้ทองเหมือนเดิมอีกแล้ว ดูดิบางทีนะก็ส่งตัวมาแบบอย่างเร็วอะ วิ่งมาแบบ วิ่งมาอย่างโกง พูดเลย เรียบร้อย ผ่านไปแล้ว ชั้นที่สิบสองค่ะ อุ๊ย เดี๋ยวนะ ชั้นที่สิบสองใช้ขนนกสองอัน เมื่อกี้ชั้นที่สิบเอ็ดใช้เท่าไหร่อ่ะ ไม่ได้ดู เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โห แล้วก็ตัวมันโหดขึ้นอย่างชัดเจน ไม่ได้โหดขึ้นแบบขนาดนั้น แต่ว่ามันวิ่งมาเร็วมากนะคะ ไม่ทันตั้งตัวเลย เราเหลือยี่สิบหก แสดงว่า ด่านที่สิบเอ็ดกับสิบสองเนี่ย ตั้งแต่ด่านที่สิบเอ็ดขึ้นมาเนี่ยใช้ขนนกสองอัน โห โหดร้ายมาก นะคะ <laughs> ด่านที่สิบสาม ชั้นที่สิบสามนะ จัดไป ใส่อย่างละตัวไปก่อนในแต่ละชั้น ในแต่ละเลน พูดผิด ในแต่ละเลนนะคะ วางตัวไปเลย เลนละตัว เพื่อความไม่ประมาท เพื่อความไม่ประมาทค่ะ <laughs> เติมไปเรื่อยๆ เลนละตัว เรียบร้อย ผ่านเรียบร้อยนะคะ มาชั้นที่สิบสี่กันบ้าง ชั้นที่สิบสี่ โอเค เราปล่อยอย่างละตัวเลยค่ะ <laughs> เลนละตัว เนี่ย ปล่อยเลนละตัวเลย แบบนี้ จะได้แบบความชัวร์ มีความชัวร์ ว่าจะรอด นี่นะคะ ปล่อยเลนละตัวไปอย่างนี้นะคะ หล่อเลี้ยง หล่อเลี้ยงเลนไป หล่อเลี้ยงเลนไปเรื่อยๆ ตัวเลนไหนปล่อยตัวซับไปก็อย่าลืมปล่อยตัวโจมตีไปบ้างนะ เรียบร้อย โอเค มาถึงชั้นที่สิบห้าแล้วนะคะ เหมือนเดิม เลนละตัวไป หล่อ หล่อเลี้ยงไปเลนละตัว ถ้าแบบนี้นะ แสดงว่าที่ได้เปรียบคือ ranger ที่ใช้แร่น้อย แล้วก็เดินช้า ชั้นที่สิบหกนะคะ คือเราไม่ต้องอัพผลึก เพราะว่าผลึกมันเต็มอยู่แล้ว ก็มันจะมีที่ให้สามารถเนี่ยเร่งเร่งการสร้างแร่ได้นะคะ นี่ไอเทมอันสุดท้ายเนี่ยนะคะ รู้แล้วว่าทำไมถึงต้องเร่งสร้างแร่ <laughs> ตอนนี้รู้ซึ้งและ ปล่อยต่อไป โอเค ผ่าน มาถึงชั้นที่สิบเจ็ดนะคะ ได้ reward คือ สามหมื่นสองพัน ทอง งกเหลือเกิน ปล่อย ranger วนไปค่ะ วนสามเลนไปเรื่อยๆ เอ๊ะ ทำไมเมื่อกี้เหมือนเห็นตัวเองมาต่อสู้ มองผิดปะเนี่ย แปลกใจ ไม่ใช่ใช่ไหม มีความงงเมื่อกี้ ผ่านแล้ว ได้มา สามหมื่นสองพัน รู้สึกดีมาก <laughs> ถึงชั้นที่สิบแปดแล้วนะคะ มา มาดูกัน เฮ้ย ผ่านเร็วมาก มาถึงชั้นที่สิบเก้าแล้วค่ะ ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง กดออกมาต่อเนื่องไปเลยนะคะ กดออกมาให้ต่อเนื่องเลย เย้ ชั้นที่ยี่สิบ boss stage นะคะ ได้เป็น ticket โอเค บอสมาเลนไหนอะ แต่มันเปลี่ยนเลนได้อยู่แล้วนี่บอสอะ บอสเปลี่ยนเลนได้นะคะ เพราะฉะนั้น <laughs> ไม่ต้องซีเรียส ต้องเอาออกมาทุกเลนนั่นแหละประเด็น เพราะบอสนางเปลี่ยนเลนได้ เดี๋ยวเกิดอยู่ดีเปลี่ยนไปอยู่นี่ไงนี่ไง อยู่ดีก็เปลี่ยนไปอยู่เลนนู้นเฉย เนี่ยอยู่ดีก็เปลี่ยนไปอยู่เลนนั้นเฉยเบย ฆ่าบอสสำเร็จแล้ว ได้เป็นกาชา ticket นะคะในชั้นที่ยี่สิบ ชั้นที่ยี่สิบเอ็ดจะใช้ขนนกเท่าไหร่ ยังสองอยู่ โอเค เอาตัวออกไปรัวๆฮะ ครบยังเจ็ดตัวแล้ว ช่วยได้เจ็ดตัวแล้ว เก้าแล้ว อีกตัวเดียว อีกตัวเดียว เล่นบน เล่นบน เล่นบนเลย ยัดไปเล่นบน โอเค ต่อไปชั้นที่ยี่สิบสองนะคะ <laughs> มาเร็วมาก รู้สึกมันจะมาเร็วขึ้นเยอะเลย ดู ดูโหด วิ่งมาเร็วมาก คือเริ่มยากแล้วใช่ปะ ชั้นที่ยี่สิบสามแล้วค่ะ ยี่สิบสามแล้ว ลุยต่อเนื่อง อย่าลืม เอาออกมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วก็อย่าลืมดูด้วยนะว่าแถวไหนแบบ เลนไหนเอามาแต่ตัว support เดี๋ยวมันจะตายซะก่อนนะคะ สิบตัวแล้ว เย้ มาถึงด่านที่ยี่สิบสี่แล้วนะคะ ยังรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มอยู่ดีอ่ะ ทำไมรู้สึกเหมือนแร่ไม่พอแปลกๆ <laughs> นี่เริ่มจะยากแล้วใช่ไหมพูด เย้ โอ้ ชั้นที่ยี่สิบห้าค่ะ ได้ reward หรือว่ารางวัลเป็นกบแดงเจ็ดดาว ว้า เท่ากับว่าเราต้องใช้ขนนกไปทั้งหมด <laughs> เท่าไหร่อ่ะ สี่สิบ หรือห้าสิบอ่ะ คือใช้เยอะมากนะ ถึงจะได้กบแดงนะคะ จัดไป ระวังให้ดี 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 เล่นด่านนี้นี่ประมาทไม่ได้เลยนะคะ มันใช้ขนนกเปลืองมากไงนึกออกปะคือถ้าแพ้นี่แบบ โคตรเสียดาย ถ้าแพ้นี่คือโคตรเสียดายขนนก เรียบร้อย อือหือ ได้มาแล้วกบแดงเจ็ดดาว ก็บอกเลยว่า กบแดงเจ็ดดาวนี่นะคะ กว่าจะได้กบแดงเจ็ดดาวคือเสียขนนกไปทั้งสิ้นสี่สิบอัน สี่สิบอัน เท่ากับกบแดงเจ็ดดาวหนึ่งตัว <laughs> นะบอกเลยว่า ยี่สิบห้า ชั้นนี่น้ำตาแทบกระเด็นเลยนะคะ แล้วก็ได้กบแดงเจ็ดดาวมาหนึ่งตัว เอาเป็นว่าใครที่เล่นได้ถึงชั้นไหนนะคะ มาบอกกันบ้าง แล้วใครมีเทคนิคดีๆก็มาบอกกันด้วยนะคะ วันนี้ครูลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อในชั้นที่ ยี่สิบหก กับคลิปหน้ากับเกม Line Rangers ไปแล้วบ๊ายบาย